โอเคครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม Peach Eternal กันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้กันพลาที่ผมจะนำมารีวิวก็คือ High Grade G-Line Standard Armor นะครับผม ก็มีคุณผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าผมจะรีวิวเจ้า G-Line Standard ตัวนี้ไหม เพราะว่าเห็นผมวางมันเข้าฉากเอาไว้หลายตอนแล้วเนี่ย ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารีวิวแน่นอนนะ เพราะว่านี่ไม่ใช่กันพลาของผมนะครับ แต่ว่ามีคุณผู้ชมใจดีส่งมันมาให้ผมทำรีวิวอีกแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณไนซ์มากๆเลยนะครับ ที่ช่วยเป็นสปอนเซอร์ส่งมันมาให้ผมทำรีวิวนะครับ ที่จริง G-Line ตัวนี้เนี่ยคุณไนซ์ส่งมาให้ผมตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ คุณไนซ์บอกว่าฝ่าฟันสงครามกลางเมืองเพื่อไปส่งพัสดุมาให้ผมเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณไนซ์มากๆเลยนะครับ ที่อุตส่าห์ลำบากฝ่าฟันไปเพื่อส่งมาให้ผมนะครับ คือกว่าจะได้รีวิวจริงๆเนี่ยก็ผ่านมาเดือนกว่าๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวออกใหม่ในช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยมันเยอะมากจริงๆ ผมรีวิวไม่ทันนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้า G-Line Standard Armor ตัวนี้พอต่อเสร็จแล้วมันจะเท่ขนาดไหนไปชมกันเลยนะครับ โอเค ผมก็ประกอบเจ้า G-Line Standard Armor เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะไม่เหมือนเดิมนะครับ คือปกติเวลาผมรีวิวกันพลาที่มีการติดตั้งเกราะเนี่ย ผมจะไปติดเกราะให้มันแบบเต็มๆในช่วงของกิมมิคนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะติดตั้งเกราะเข้าไปเรียบร้อยเลยตั้งแต่แรกนะครับ เพื่อความสะดวกในการดู detail หรือว่าพวกจุดขยับนะครับ ว่าเวลาขยับเล่นเนี่ย ติดเกราะจริงมันจะไปติดขัดตรงจุดไหนบ้าง แล้วเดี๋ยวร่างที่ยังไม่ติดตั้งเกราะเนี่ย ผมจะให้ไปดูแบบเต็มๆในช่วงของกิมมิคแทนนะครับ สำหรับการประกอบ G-Line ตัวนี้นะครับทำได้ง่ายลื่นไหลมากๆเลย ขั้นตอนเนี่ยมัน basic มากๆเลยนะครับ ไม่ซับซ้อนเกินไปจุดบอบบาง จุดควรระวังอะไรไม่มีเลย ส่วนแผลเกรดตัวนี้นะครับ ก็แน่นอนเลยว่า no undergate นะครับ ตามภาษากันพลา High Grade ทั่วไป แผลมีทั้งแบบเล็กแล้วก็แบบใหญ่ปนๆกันไปนะครับ ส่วนมากเนี่ยมันจะเล็กนะ แล้วพลาสติกเป็นแบบนุ่มทุกแผงเลยนะครับทำให้การเก็บแผลเก็บงานเนี่ยมันทำได้ง่ายสะดวกมากๆเลย และสิ่งที่ผมคิดว่าเด็ดที่สุดของกันพลาตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเขาแยกสีหลักๆมาได้ครบแทบจะ 100% เลยนะครับทำให้การแปะสติกเกอร์ตัวนี้เนี่ย มันมีเหลือแค่นี้เองนะ แปะน้อยมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก detail เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะ แต่ว่าผมก็ยังแปะไม่หมดนะครับ เดี๋ยวจะแปะตามเข้าไปทีหลัง แต่ว่าไอ้ตัว V สีเหลืองอันนี้เนี่ย มันจะอยู่ตรงที่เป้าของหุ่นนะครับ ผมเคยแปะของตัวก่อนๆเนี่ย มันออกมาไม่ค่อย work เลยครับ มันแปะแล้วดูไม่เนียนดูไม่สวยนะ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่แปะเข้าไปนะครับ นอกจากนี้พวกจุดที่เขาไม่ได้แยกสีมาให้เป๊ะๆนะครับ ก็จะเป็นพวก detail วงๆที่อยู่ตรงเกาะไหล่หรือว่าตรงกระโปรงหน้านะครับ ตามต้นฉบับเนี่ยมันจะต้องเป็นวงกลมสีเหลืองๆนะ อันนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้แถมสติกเกอร์มาให้นะครับ ถ้าใครอยากจะให้มันออกมาสวยตามต้นฉบับเลยเนี่ยก็จำเป็นต้องทำสีเพิ่มเอานะครับสำหรับเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ G-Line เป็น mobile suit จาก Manga และเกมภาค Mobile Suit Gundam 0081 Battlefield Record นะครับ ก็คือมีทั้งเกมมีทั้งหนังสือการ์ตูนเลย ใครสะดวกตามแบบไหนก็ไปเสพกันได้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ เจ้าหุ่น G-Line เนี่ยมันมีข้อมูลการออกแบบอยู่ในภาค MSV มาตั้งแต่ยุค 80 แล้วนะครับ คืออาจารย์คุนิโอะเขาออกแบบเอาไว้นานมากแล้วนะ ก่อนที่ Bandai จะให้อาจารย์คาโตกินะครับมา redesign มันใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น เพื่อปรากฏตัวอย่างเป็นทางการในหนังสือการ์ตูน แล้วก็เกมของยุคปัจจุบันนะครับผมสำหรับ mobile suit ตระกูล G-Line นะครับอยู่ในแผนการพัฒนาของสหพันธ์โลกมาตั้งแต่ปี 0079 แล้วนะครับ หรือก็คือในกันดั้มภาคแรกนั่นเอง โดยทางสหพันธ์เนี่ยต้องการที่จะสร้างหุ่น Mass Product ที่มีประสิทธิภาพสูงใกล้เคียงกับกันดั้มนะครับ แถมยังสามารถติดตั้งเกราะเสริมต่างๆนะครับ เพื่อใช้งานตามความเหมาะสมในสนามรบได้อีก โอ้โห นี่คือมันเกินหน้าเกินตากันดั้มไปมากๆเลยนะครับ ยุคนั้นเนี่ยกันดั้มยังไม่มีระบบเปลี่ยนเกราะเลย ซึ่งหลังจากได้ทำการทดลองผลิตหุ่นรุ่นต้นแบบออกมาแล้ว 2 เครื่องนะครับ พวกเขาก็พบว่ามันเปลืองงบประมาณการผลิตโคตรๆเลย โปรเจกต์ G-Line จึงต้องถูกพับโครงการไปในที่สุดนะครับ แล้วสหพันธ์ก็ไปเน้นผลิตหุ่น Mass Product ที่ต้นทุนถูกลงจนออกมาเป็นจิม อย่างที่พวกเราเห็นกันในทุกวันนี้นั่นเอง หลังจากสงคราม1ปีจบลงด้วยชัยชนะของสหพันธ์โลก พวกเขาก็ได้ก่อตั้งหน่วยรบพิเศษ Phantom Sweep ขึ้นมา เพื่อกวาดล้างกองกำลังซีออนที่ยังหลงเหลืออยู่บนโลก ซึ่งสหพันธ์ก็ได้ส่ง G-Line ทั้ง2เครื่องที่สร้างเสร็จแล้วมาให้หน่วย Phantom Sweep ใช้งานเป็นกำลังรบหลักนะครับ โดยเครื่องแรกถูกขับโดย Hugh Curran สุดยอด Ace Pilot พระเอกของภาคนี้ และเป็นหัวหน้าหน่วย Phantom Sweep ด้วยนะครับ ส่วนเครื่องที่ 2 ถูกขับโดย Sherry Arison นางเอกของภาคนั่นเอง โอเค เรามาดูในส่วนของ detail กันบ้างนะครับสำหรับเจ้า G-Line Standard Armor ตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกตรงๆนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยผมไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่รู้จักไม่เคยติดตามมันมาก่อนเลยนะครับ จนคุณไนท์ส่งมาให้รีวิวเนี่ยแหละ ผมถึงได้ไปค้นคว้าหาข้อมูลนะครับ ว่ามันมาจากภาคไหนอะไรยังไงนะ ซึ่งดีไซน์ของ mobile suit ตัวนี้เนี่ยดูภาพรวมนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างสวยงามนะครับ โดยเฉพาะชุดเกราะของมันเนี่ยมีการเล่นสีต่างๆ นานาออกมาได้สวยมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดระเบิดเกราะมันออกเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันก็คือหุ่นเบดีๆนี่เองนะครับ เพราะว่ามันจะผอมๆบางๆ detail ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ่นเบที่ดูทรงพลังมากกว่าจิมนะ แล้วก็ในส่วนของหัวของมันนะครับ ก็ค่อนข้างเท่กว่าหุ่นเบสทั่วไปนะครับ ที่สำคัญลูกตาของมันเนี่ยเห็นมันเป็นแว่นสีฟ้าๆนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่ว่าจริงๆแล้วข้างในตาของมันนะครับ เป็นตาสองข้างเหมือนกับกันดั้มเลยนะ อันนี้เนี่ยเท่มาก แต่ว่าพอเราติด ชิ้นแว่นของมันสีฟ้าๆเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไปสีมันจะกลืนๆกันนะครับทำให้มองได้ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผม ขึ้น insert ให้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ detail ลวดลายตามชิ้นส่วนของกันพลาตัวนี้เนี่ย ผมถือว่าทำออกมาค่อนข้าง ไม่เยอะนะครับ ค่อนข้างน้อยเลยแหละ ไม่ค่อยมีจุดให้ตัดเส้นอะไรนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆตัวนี้เนี่ย ไม่ต้องตัดเส้นก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวของมันมีการเล่นสีชุดเกราะสลับกันไปมาสวยงามอยู่แล้วนะครับ แถมสีที่แยกมาเนี่ยทำได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ สีหลักๆเนี่ยไม่มีการแปะสติกเกอร์อะไรเลย ผมชอบมาก แล้วก็เจ้า G-Line นะครับ จะมีชุดเกราะเสริมถึง 3 แบบเลยนะครับ โดยแบบแรกก็คือ Standard Armor นะครับ หรือก็คือเกราะที่เรากำลังรีวิวอยู่ณตอนนี้นะครับ ซึ่งเกราะนี้จะเน้นไปที่ความสมดุลนะครับ เคลื่อนไหวคล่องตัวแล้วก็โจมตีได้ทุกระยะ ส่วนเกราะที่2นะครับก็คือ Light Armor นะครับ โดย Light Armor เนี่ยมันจะเป็นเกราะสีแดงๆนะครับ ซึ่งมีความเบาทำให้ตัวหุ่นพอติดตั้งแล้ว สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ แต่ว่า ประสิทธิภาพในการโจมตีเนี่ยก็อาจจะดูไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับ แล้วก็เกราะสุดท้ายก็คือ Assault Armor นะครับ ซึ่งเกราะนี้จะเน้นติดตั้งเป็นอาวุธหนักแล้วก็เกราะแบบหนาๆเลยนะครับ ใช้ในการบุกทะลวงโจมตีด้วยความรุนแรงนะ แต่ว่าในปัจจุบันนะครับที่มีออกมาเนี่ยก็จะมีแค่ High Grade Standard Armor เท่านั้นนะครับ ถ้าใคร อยากจะได้เกราะเวอร์ชันอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามทาง P-Bandai ไว้เลย มาแน่นอน โอเค เรามาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับ ซึ่งผมขอถอดแพ็คหลังมันเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเกะกะนะ เดี๋ยวจะจับถือได้ลำบากนะครับ โดยเจ้า G-Line ตัวนี้เนี่ย ข้อต่อของมันนะครับ no PC นะครับ เป็นข้อต่อแบบพลาสติกล้วนๆเลย อันนี้เนี่ยถือว่า เจ๋งมากๆเลยสมแล้วนะครับ ที่เป็นกันพลายุคใหม่นะครับ คือแบบอิจฉาไงแบบ High Grade ภาค Wing เนี่ยยังใช้ PC กันอยู่เลย ผมก็แบบโอ้ทำไมไม่ใช้แบบเป็นพลาสติกแบบนี้ไปเลยนะ มันจะได้แข็งแรง โอเค ลองขยับเล่นกันเลยนะครับ หัวสามารถก้ม เงย นี่ หมุนโดยรอบ ปึ๊บ ไม่ติดขัดอะไรนะครับ เอียง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็คอนะครับ สามารถดันมาข้างหน้าข้างหลังได้เล็กน้อยนะ โอเค ทีนี้เป็นไหล่แล้วก็แขนนะครับ เกราะไหล่สามารถพับขึ้น นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดด้านข้างขึ้นมาได้อีก โอเค ปิด ปึ๊บ สามารถหมุน ปึ๊บ ได้โดยรอบนะครับ มีความฝืดดีเลย ทีนี้ลองกางแขนนะครับ ปึ๊บ นี่ กางได้ประมาณนี้นะครับ ติดแล้ว พับลง ปึ๊บ หมุนแขน ปึ๊บ หมุนด้านข้างได้โดยรอบเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยฝืดมากนะครับ มีความลื่นๆหน่อย แล้วก็สามารถหมุนได้2จังหวะนะครับ อันนี้คือจังหวะแรก แล้วก็ตรงท้องแขนเนี่ยก็สามารถ หมุนได้เหมือนกัน นี่ แบบนี้นะครับผม โอเค พับข้อศอก ปึ๊บ พับได้แบบนี้เลยนะครับชิดเลยเจ๋งมาก แล้วก็ ข้อมือนะครับสามารถ ปรับขึ้นลงเอียงซ้ายขวา หมุนได้โดยรอบนะครับ ข้อมือมีความแน่นเลย เกือบลืมไปตรงหัวไหล่นะครับมันจะมี Butterfly Joint ซ่อนอยู่ด้วยนะครับทำให้สามารถดันไหล่มาข้างหน้าได้แบบนี้ โอเคทีนี้เป็นส่วนลำตัวนะครับลำตัวก็สามารถหมุนปึ๊บได้โดยรอบเลยนะครับ ว้าวไม่ติดขัดอะไรเลยแล้วก็มีความฝืดใช้ได้นะครับ ทีนี้ เราสามารถดึงตัวมันขึ้นมาอีกจังหวะหนึ่งนะครับเราก็จะสามารถก้ม เงยได้อย่างอิสระนะครับสามารถเอียงได้ด้วยปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ยืดหยุ่นกว่าที่คิดนะเนี่ยเจ๋งว่ะ โอเคทีนี้เป็นส่วนกระโปรงบ้างนะครับกระโปรงหน้าสามารถเปิดขึ้น นี่ได้สูงแบบนี้เลยพับลง ปึ๊บ แล้วก็ชิ้นกระโปรงสีขาวๆของมันเนี่ยตรงนี้นะครับ ผมไม่อยากจะให้ตัดแยกชิ้นกันนะครับคือปกติผมก็จะชอบตัดแยกชิ้นให้มันสามารถสลับขึ้นลงแยกจากกันได้ใช่ไหมแต่ว่าของอันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอเรา ติดตั้งเกราะสีดำๆเข้าไปเนี่ยมันจะต้องล็อกเชื่อมติดกันนะครับแบบนี้เห็นไหม คือถ้าเกิดใครไปตัดแยกเนี่ยผมเกรงว่าเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาได้นะครับ กระโปรงข้างสามารถ เปิดขึ้น ได้ประมาณนี้นะครับสามารถเอียงไปเอียงมาได้ โอเค แล้วก็กระโปรงหลังนะครับสามารถเปิดขึ้น นี่ได้แบบนี้เลยปิด โอเคทีนี้มาดูในส่วนขาบ้างนะครับโดยตรงโคนขาของมันเนี่ยมันจะมีเป็นจอยพิเศษนะครับทำให้เราสามารถขยับ มันไปมาพร้อมๆกันได้นะครับแบบนี้โอเค ตัวขานะครับเตะปึ๊บ ได้ประมาณนี้นะครับเตะกลับ ปึ๊บ โอเคมีความฝืดนะครับ แล้วก็กางขา ปึ๊บ กางได้ประมาณนี้นะครับมันติดกระโปรงข้างแล้วโอเคปึ๊บ ลองหมุนข้าง ปึ๊บ โอเคหมุนได้โดยรอบนะครับมีความฝืดด้วย โอเคทีนี้จะลองงอเข่านะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าขาของ G-Line ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดึงมัน ลงมาได้อีกระดับหนึ่งนะครับ นี่ แบบนี้นะครับให้ ข้อเข่าเนี่ยมันยาวขึ้นทีนี้เราก็สามารถ พับ ปึ๊บ ได้แบบนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าจะติดแล้วนะเนี่ยแข็งแล้วโอเค ปึ๊บ ปึ๊บดันกลับ โอเค แล้วก็ตรงน่องของมันนะครับจะมีเป็น thruster อยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับสามารถที่จะหมุนปึ๊บโดยรอบได้เลยนะครับมีความฝืดใช้ได้โอเค แล้วก็ ตรงขากางเกงของมันเนี่ยเกราะตรงนี้นะครับสามารถเปิดขึ้นได้พับขึ้นพับลง ปึ๊บโอเคแล้วก็ ตัวเท้านะครับสามารถดันมาข้างหน้าข้างหลังนี่พับได้ สุดแล้วประมาณนี้ หมุนปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เอียงข้างปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนแพ็คหลังบ้างนะครับ ซึ่งแพ็คหลังก็ไม่ได้มีจุดขยับอะไรมากมายนะครับ อย่างแรกก็คือปืน Gatling เนี่ยสามารถที่จะ พับขึ้น แบบนี้นะครับ สองข้างพับลง สุดแล้ว โอเค แล้วก็ จุดขยับสุดท้ายนะครับ ก็คือ part ชิ้นขาวๆด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะ ดันขึ้นดันลงได้อยู่นะครับ มีความฝืดเลยทำได้ทั้งสองข้าง ปึ๊บ โอเค หมดแล้ว สรุปนะครับสำหรับข้อต่อจุดขยับของเจ้า G-Line ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มัน no PC นะครับทำให้จุดขยับต่างๆเนี่ย ทำได้แข็งแรงดีมากๆเลยนะครับ อาจจะมีแค่บางจุดเท่านั้นอย่างเช่น ช่วงลำตัวนะครับ เวลาที่เราจะก้มหรือว่าเงย หรือว่าเอียงไปมาเนี่ยมันจะรู้สึกค่อนข้างลื่นๆหน่อยนะครับที่ช่วงลำตัว แล้วก็กระโปรงหลังของมันนะครับ ที่เวลาพับขึ้นเนี่ยมันจะมีความลื่นๆหน่อยนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับคะแนนข้อต่อของเจ้าตัวนี้เนี่ยผมให้ที่เต็ม 10 ไปเลยนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับ ซึ่งเจ้า G-Line ตัวนี้เนี่ยอาวุธที่ให้มานะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานนะครับ ก็คือไม่ได้มากหรือว่าไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับกำลังพอดี อาวุธอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ Head Vulcan นะครับ หรือก็คือปืนกลติดอยู่ที่หน้าผากของมันนะครับ เอาไว้ยิงป้องกันตัว ยิงสกัดการโจมตีศัตรูหรือว่าสกัดพวก missile ได้นะครับ อาวุธต่อไปนะครับจะถูกติดตั้งอยู่ที่แพ็คหลังนะครับ มันคือ Gatling Smasher นะครับ หรือก็คือปืนกล minigun นะครับ2กระบอกที่จะรัวยิงถล่มศัตรูจากระยะไกลนะครับ คล้ายๆของ Gundam Heavy Arm เลย ผมถือว่าปืน 2 กระบอกนี้เนี่ยเป็นอาวุธที่โดดเด่นที่สุดของเกราะ Standard Armor แล้วนะครับ คือทีแรกเนี่ยผม เห็นกระสุนมันเป็น นูนๆแบบนี้เนี่ยผมนึกว่ามันเป็น missile launcher นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ใช่มันเป็นปืน minigun นะครับ ต่อไปเป็นอาวุธหลักแล้วนะครับ มันก็คือ Short Beam Rifle นะครับก็เป็นปืน Beam Rifle ใช้ยิง beam โจมตีจากระยะไกลนะครับ ซึ่งปืนอันนี้เนี่ย ก็ไม่ได้มีกิมมิคอะไรเลยนะครับ ไม่สามารถขยับอะไรเล่นได้ แต่สิ่งที่เด่นจริงๆเนี่ยก็คือดีไซน์ของมันนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็น beam rifle ที่ โคตรเท่เลยอ่ะ คุณดูดิ รายละเอียด detail รูปร่างเนี่ย มันเหมือนกับเป็นปืนของหน่วยรบพิเศษอ่ะ คือถ้าคุณลองเอาไปเทียบกับ beam rifle ของปู่ I78 นะ อันนี้เนี่ยความเท่แดกขาดเลย อาวุธต่อไปนะครับก็คือ beam saber 2เล่มนะครับ พร้อมกับที่เก็บ beam saber นะอันนี้เนี่ยคือทีแรกนะครับ มันจะต้องถูกติดตั้งเก็บเอาไว้ตรงกระโปรงหลังของตัวหุ่นนะครับ เนี่ยจะมีรูอยู่แล้วก็เสียบติดเข้าไป ปึ๊บแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่ผมไม่ติดเข้าไปทีแรกเนี่ยเพราะว่าอยากจะขยับกระโปรงหลังให้ดูก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะติดแบบนี้นะ แล้วก็ แกะ beam saber ออกมาอันหนึ่ง ปึ๊บ วางหุ่นก่อน โอเค นะครับเขาก็จะให้เป็น effect beam นะครับเป็นสีชมพูมา 2 เล่มนะครับเราก็แค่ เสียบเข้าไป กับด้ามจับปุ๊บแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปนะครับก็คือ shield หรือว่าโล่นั่นเองนะครับก็ใช้ป้องกันการโจมตีของศัตรูนะครับ ตัวโล่เนี่ยก็ไม่ได้มีกิมมิคอะไรเลยนะครับมีเพียงแค่เป็นตัวล็อกนะครับใช้ติดเข้าไปที่ตรงข้างใต้ข้อศอกของหุ่นนะครับเวลาติดตั้งนะ แล้วก็ตัวยึดมันเนี่ยสามารถขยับหมุนเล่นได้นะครับนี่แบบนี้เป็นบอลจอย ส่วนของแถมเหลือๆนะครับก็จะมีเพียงแค่มือแบบแบมือข้างหนึ่งนะครับเป็นมือข้างซ้ายนะแล้วก็ที่เหลือจะเป็น part อุปกรณ์ชุดเกราะของตัว G-Line เวอร์ชันที่แบบเป็นปกติแบบยังไม่ได้ติดเกราะเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองติดตั้งกันในช่วงกิมมิคนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของกิมมิคกันบ้างนะครับซึ่งกิมมิคของเจ้า G-Line ตัวนี้เนี่ยก็มีอยู่เพียงแค่อย่างเดียวเลยนะครับก็คือเราสามารถที่จะติดตั้งเกราะ Standard Armor นะครับเข้ามาบนตัวของหุ่นเนี่ยให้มันกลายเป็น G-Line Standard Armor นะครับ แล้วก็เนี่ยผมทำการระเบิดเกราะออกจนหมดเรียบร้อยนะครับก็จะเห็นเป็นร่างจริงๆของเจ้า G-Line นะครับว่าหน้าตาเนี่ยรูปร่างมันเป็นแบบนี้นะ อย่างที่ผมบอกไปเลยมีความเป็นหุ่นเบสสูงมากต้องติดเกราะเข้าไปนะครับถึงจะดูดี อ่ะอันนี้ด้านหลังนะครับแพ็คหลังเนี่ยดูๆแล้วก็คล้ายกับของปู่ RX78 เลยนะครับผม ส่วนช่วงขาช่วงกระโปรงเนี่ยหายไปเกลี้ยงเลยนะครับทำให้มันดูแบบ ผอมๆเพรียวๆนะแต่บางคนก็อาจจะชอบก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ดูโฉบเฉี่ยวดีเหมือนกัน อ่ะกลับมาเป็นร่าง Standard Armor เรียบร้อยนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่า <laughs> พอติดตั้งเกราะเข้าไปแล้วเนี่ย มันดูดีกว่าแบบไม่ใส่เกราะเยอะเลยนะครับดูแบบแน่นๆเต็มๆนะผมชอบแบบนี้มากกว่า โอเคเรามาพูดถึงความสูงกันบ้างนะครับซึ่งเจ้า G-Line ตัวนี้เนี่ยความสูงนะครับจากเท้าถึงหัวของมันจะสูงประมาณ 13 เซนนิดๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดรวม Gatling Smasher ที่แพ็คหลังของมันเนี่ยจะสูงที่ 14.5 เซนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเทียบกับตัวอื่นกันเลย High Grade Jim Thunderbolt High Grade Jegan High Grade Gundam Barbatos High Grade Narrative Gundam C-Pack High Grade Daryl Bade โอเค เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของความเท่ความสวยงามของมันนะครับ คือเจ้า G-Line ตัวนี้เนี่ยถึงดีไซน์ภาพรวมนะครับ มันจะดูเป็นหุ่นเบนะ แต่ว่าสเปคจริงๆของมันเนี่ยใกล้เคียงกับกันดั้มมากๆเลยนะครับ แล้วก็ชุดเกราะของมันเนี่ยมีการเล่นสีที่สวยงามนะครับ แถมเขาแยกมาให้แบบแทบจะ 100%เลยนะครับ แทบไม่ต้องแปะสติกเกอร์อะไรเลย อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ผมพอใจมากๆนะครับ เอาเป็นว่าใครแบบเป็นสายเก็บกันพลาที่ไม่ใช่กันดั้มแล้วก็เคยเล่นเกมพวก Battlefield Record มาก่อนเนี่ยผมว่าไม่น่าพลาดเจ้าตัวนี้นะครับ ในด้านการประกอบนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ประกอบได้ง่ายไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ ความยากเนี่ยก็พอๆกับกันพลา High Grade ทั่วไปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็ยิงยาวรวดเดียวจนเสร็จเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนข้อต่อนะครับด้วยความที่เจ้าตัวนี้มัน no PC นะครับทำให้ข้อต่อโดยรวมมีความแข็งแรงค่อนข้างมากเลยนะครับ อาจจะมีบางจุดเล็กๆ น้อยๆนะครับที่มีความลื่นๆอยู่บ้างนะครับ แต่ผมไม่ได้ถือว่ามันเป็นปัญหาที่หนักหนาอะไรนะครับ ฉะนั้นคะแนนข้อต่อเอาไปเลยเต็ม 10 และข้อดีอย่างสุดท้ายนะครับก็คือกันพลาตัวนี้สามารถเล่นได้ถึง 2 โหมดนะครับก็คือโหมด G-Line แบบร่างปกติและ G-Line Standard Armor นะครับแบบติดเกราะ ซึ่งใครชอบโหมดไหนก็เลือกเปลี่ยนกันได้เลยตามต้องการนะครับ แถมไอ้เกราะ Standard เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสามารถถอดเข้าถอดออกได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลย ทีนี้พูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ซึ่งเจ้า G-Line ตัวนี้เนี่ยทีแรกนะครับ ผมอยากจะให้ข้อเสียของมันในเรื่องของ detail ลวดลายตามชิ้นส่วนของมันนะครับ ที่ดูจะค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะครับทำให้ตัวหุ่นเนี่ยมันดูโล้นๆแต่ว่าเราก็ไปโทษ Bandai ไม่ได้นะครับ เพราะว่าดีไซน์ต้นฉบับดั้งเดิมของมันเนี่ย มันก็มีลวดลายแค่นี้แหละนะฉะนั้นในเรื่องข้อเสียนะครับ ผมก็ไม่ให้ข้อเสียอะไรมันเลยสำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ High Grade G-Line Standard Armor ตัวนี้นะครับก็คือ 10 คะแนนนะครับผม สรุปนะครับสำหรับ High Grade G-Line Standard Armor ตัวนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นกันพลา High Grade ที่ทำออกมาดีมากในทุกๆด้านตัวหนึ่งเลยนะครับ ดีไซน์มันมีความเท่แยกสีสวยประกอบง่ายข้อต่อ No PC สติกเกอร์ก็น้อย พลาสติกนุ่มแถมเก็บงานง่ายอีก คือแบบมันครบทุกอย่างที่ผมต้องการเลยนะครับ จนไม่รู้ว่าจะหาข้อเสียอะไรมาติมันได้เลย แต่สิ่งที่ผมเสียดายจริงๆเนี่ยก็คือการที่มันขายเป็น P-Bandai เนี่ยแหละนะครับ คือแบบกันพลาที่ดีแล้วก็สมบูรณ์ขนาดนี้ ผมอยากให้ทำขายเป็นเวอร์ชั่นปกติมากกว่าคนอื่นๆเขาจะได้เข้าถึงก็ได้ง่ายกว่านี้นะครับ เอาเป็นว่าใครที่กำลังสนใจจะซื้อเจ้า G-Line ตัวนี้เนี่ยสามารถจัดได้เลยนะครับ ขนาดผมที่ไม่ได้เป็นแฟนภาค Battlefield Record เนี่ยยังรู้สึกว่ามันทำออกมาได้ดีมากจริงๆ ส่วนเรื่องราคานะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยราคาเดิมๆของมันจากพรีเมียม Bandai ฮ่องกงนะครับจะอยู่ที่ 807 บาทนะครับ ซึ่งผมถือว่าเป็นราคาที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆกับคุณภาพของกันพลานะครับ แต่ว่าราคาในปัจจุบันในกลุ่มเนี่ยที่ผมไปดูมานะครับ ตอนนี้เขาขายกันอยู่ 1,300 ถึง 1,900 บาทเลยนะครับ โอ้โห อะไรมันจะแพงขนาดนั้นวะเนี่ย แสดงว่านี่เป็น mobile suit ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ ใครสู้ไหวก็จัดไป ใครไม่ไหวก็รอ restock นะครับ อ่ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับรีวิว High Grade G-Line Standard Armor นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณ Nice อีกครั้งนะครับ ที่ช่วยสปอนเซอร์ทำให้รีวิวคลิปนี้เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะผมพูดตามตรงเลยนะครับ ผมเนี่ยคงไม่มีโอกาสได้ซื้อกันพลาตัวนี้มาเล่นเองนะครับ เพราะว่าไม่ได้รู้จักแล้วก็เคยติดตามซีรีส์นี้มาก่อน แต่ว่าพอได้รีวิวเจ้า Standard ตัวนี้จบเนี่ย ผมก็ชักจะเริ่มสนใจ G-Line Light Armor นะครับ เพราะว่าตัวนี้พระเอกขับนะครับ มันดูเท่ดีนะ ผมชอบ เดี๋ยวรีวิวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคิวของ Zaku Amazing สักทีนะครับ คือมีคุณผู้ชมคอมเมนต์ถามผมนะครับว่าผมลืมตัวที่ชนะโหวตไปแล้วหรือคือไม่ได้ลืมครับ แต่ว่าผมจำเป็นที่จะต้องลัดคิวการรีวิวให้พวกพลาโมออกใหม่ก่อนนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบดูพวกของออกใหม่กันเป็นธรรมดานะครับ ตัวเก่าๆผมก็เลยจำเป็นต้องมารีวิวตามทีหลังนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวตามรีวิวจนครบแน่นอน โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ